ผู้คนในแถบถิ่นเทือกเขาหิมาลัยคุ้นเคยกับอาหารจากนมสัตว์สี่เท้าเลี้ยงลูกด้วยนมมานานแสนนานแล้ว ทั้งการนำมาดื่มโดยตรงและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากนมอื่นๆ เช่นโยเกิร์ต แต่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากนมที่เรียกว่าชีสตามแบบตะวันตก โดยใช้กรรมวิธีการทำจากยุโรป ใช้วัตถุดิบหลักในท้องถิ่น ซึ่งบางชนิดหาได้เพียงแค่ที่นี่เท่านั้น ชายหนุ่มชาวฝรั่งเศสคนนี้เริ่มชีวิตที่เนปาลด้วยการเป็นคอลัมนิสต์ให้นิตยสารฉบับหนึ่ง ความห่างบ้านบวกกับอยากกินชีสในแบบที่คุ้นเคย เขาจึงเดินทางกลับฝรั่งเศสเพื่อเรียนทำชีส เพราะรู้ว่าส่วนประกอบที่ใช้ผลิตชีสมีอยู่มากมายที่นี่โดยเฉพาะน้ำนม
I went to learn how to make one cheese, my signature cheese, the Tomme here, which is a, a, a rather easy cheese to make. And then um, every year I, I've learned new cheeses. I'm getting experts now from France and from Switzerland who come every year and teach us, uh, teach us new cheeses.
ฟรองซัวกลับมาเนปาลและก่อตั้งโรงงานผลิตชีส ตลาดของเขาคือกลุ่มโรงแรม นักท่องเที่ยว และชาวต่างชาติที่พำนักที่นี่
Not really. I mean, I, I bring the, the starter culture and the rennet, I bring all that from France myself, because there is no availability of that because nobody else makes these cheeses. No difficulty, there is none really. It's easy to... I mean, the difficulty is to create a market for a product that doesn't exist. The easy part is that I'm the only one.
Right. And what was the reaction of Nepali people when they saw you making this kind of thing?
Well, my neighbors would think that it was a very stinky product that the foreigner brought, and the people who already had traveled and a bit of idea, I think, were very happy. Because they, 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 I think in the past people used to bring back a lot of cheese while traveling. I think now they've stopped, and that's my pride.
นอกจากตั้งโรงงานผลิตแล้ว ฟรองซัวยังริเริ่มเปิด farmer market หรือตลาดนัดเกษตรกรที่ลานกลางเมือง เพราะอยากจะให้คนอื่นๆ นอกเหนือจากชาวต่างชาติได้ลิ้มรสชีสของเขาด้วย แผงชีสของฟรองซัวมีลูกค้าแวะเวียนมาไม่ขาดสาย เขาดูสนุกสนานกับการหยิบชีสก้อนโน้น ตัดชีสก้อนนี้ห่อกระดาษไขสีขาวให้กับลูกค้า นอกจากลูกค้าชาวยุโรปแล้วชาวเนปาลีหลายคนก็สนใจอยากจะชิมชีสแบบตะวันตกด้วย จากแผงขายชีสกลางเมือง เราเดินทางลัดเลาะภูเขาตามรอยชีสมาจนถึงต้นทางการผลิต หนุ่มน้อยชาวฝรั่งเศสรอต้อนรับ และพาเราไปเยี่ยมชมการผลิตภายในโรงงาน
Four. So dusty. Hello.
Hi.
Himalayan French cheese. You must be Remy.
Yes, it is. I am. Nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Yes, welcome, please.
So I'm here to taste your cheese.
Yes, of course you're here for that.
ที่นี่ผลิตชีสหลากหลาย ทั้งชีสแบบอ่อนและแบบแข็ง รวมทั้งหมดแล้วกว่า สามสิบ ชนิด ซึ่งถือว่ามีความหลากหลายพอสมควรสำหรับโรงงานเล็กๆแบบนี้ ห้องและการผลิตทำขึ้นแบบง่ายๆ แต่สะอาดและได้มาตรฐาน กระบวนการผลิตเริ่มจากห้องนี้ นมบริสุทธิ์เข้มข้นจะถูกฆ่าเชื้ออย่างรวดเร็ว ที่อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือ เจ็ดสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ก่อนเติมเชื้อแบคทีเรียชนิดดีเพื่อบ่มชีส
Difficult to make?
All the cheese are not so difficult to make. The only really important things are uh, details, like um, um, the chemicals. We call it chemicals, but actually it's like fungus we had.
Culture.
Culture, exactly, culture. You add it on the milk and it will give, uh, give to the cheese a special taste, something like this.
Ah.
And um, temperature are important, humidity, the time you, you make the cheese, when you, you, you put the rennet to make it as a gel, to make it coagulate, you know?
So all the trick make the different taste.
Yes.
นอกเหนือจากชีสแบบนิ่มที่กระบวนการไม่ซับซ้อนมาก ที่นี่ยังผลิตชีสแข็งที่ต้องอาศัยกระบวนการที่นานขึ้น ต้องปล่อยให้แบคทีเรียเริ่มกินแลคโตสหรือน้ำตาลนม ขณะที่แบคทีเรียที่ได้รับความร้อนและการกวนที่พอเหมาะ ค่า พี เอช ของมันจะลดลง ชีสจะเริ่มมีกลิ่นและรสฉุนเปรี้ยว ค่า พี เอช ของนมที่ลดลงจะทำให้โปรตีนนมแข็งเป็นก้อนชีสที่ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วจะถูกนำมาวางเรียงบนชั้นไม้เพื่อบ่มให้ได้รสชาติตามต้องการ บางก้อนสีขาวสะอาด บางก้อนเปลือกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
So this is the cave.
This is the one you want to see.
Why you need to build a cave? To make it like in France?
Yes.
Oh,
Sorry for the noise.
<laughs> it's fine.
It's okay? So,
Oh, wow. Oh my God.
please, welcome.
My God.
ทั้งหมดส่งกลิ่นอบอวนอยู่ในโรงบ่ม เป็นสวรรค์ของคนรักชีสอย่างแท้จริง และที่สำคัญที่นี่มีชีสจากนมสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งหาไม่ได้ในประเทศต้นกำเนิดชีสอย่างยุโรป คือชีสจากจามรี สัตว์ตระกูลเดียวกับวัว ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงประมาณ สามถึงสี่พัน เมตรจากระดับน้ำทะเล
Yaks, uh, Yaks cheese are, are made in, um, in Jiri, in Serding exactly. It's a small village.
fourteen hours from here.
Yes, three thousand three hundred meters.
That high?
Yes, that high. And they have a cave there. They are making this cheese, these two actually. And, um, and uh, sometimes it's, I mean, not sometimes, always, it's too cold. And the cheese are growing so slowly.
Right.
So every two, three months, we are, we are, we, we are taking some there to put it here. Like this.
It's a lot of challenge not to transport the cheese from three thousand meters high in the mountain to here.
Yeah. We, be, we, we, are, we, we make sure it's uh, well cold in, in the Jeep and everything. We pack it really good and yeah, it works.
You guys are crazy.
It works. <laughs>
In a good way.
In a good way, I hope.
<laughs> วัฒนธรรมการกินชีสแบบยุโรปกำลังก่อตัวขึ้นในดินแดนแห่งเทือกเขาหิมาลัย นอกจากจะขยายพรมแดนการกินให้กว้างขวางขึ้นแล้ว ยังส่งผลดีในทางธุรกิจอีกด้วย แต่ไม่ใช่ว่าคนเนปาลจะไม่เคยคิดถึงการผลิตชีส นอกเหนือจากชีสจากจามรีที่แข็งและแห้งแบบเดิม ที่ตอนนี้กำลังส่งออกเพื่อใช้เป็นของขบเคี้ยวสำหรับสุนัขแล้ว เกษตรกรที่นี่จำนวนหนึ่งกำลังพยายามทำชีสแบบที่กินในยุโรปที่หมู่บ้านในหุบเขาห่างไกลจากเมืองหลวง เราพบกับอาโศก ซิง ทากุล อดีตชาวนาที่ผันตัวมาเป็นคนผลิตชีส หลังจากมีโอกาสไปดูวิธีทำที่ประเทศฝรั่งเศส ฝูงแพะทั้งสีขาวและสีน้ำตาลกระจายเต็มลานบ้าน ส่งเสียงร้องเหมือนเด็ก ฟาร์มแห่งนี้มีแพะทั้งหมดร้อยตัว ที่กำลังให้นมได้มีประมาณ แปดสิบ ตัว ทุกเช้า ฝูงแพะจะถูกต้อนขึ้นไปบนภูเขาเพื่อเล็มหญ้าตามอัธยาศัย ก่อนจะถูกต้อนกลับคอกในเวลาเย็น
Because
So what do they eat?
uh, grass, um, um, corn flour, corn, uh, uh, mustard, et cetera.
Oh. So it's it's organic.
Yeah, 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 organic. And uh, my goat is going to graze in the forest, not European style. I don't put keep in the farm. They are going to graze in the forest.
So when they graze in the forest, the milk is really good, right?
Yeah, yeah, yeah.
การทำชีสจากนมแพะของที่นี่ยังนับว่าเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว กำลังหลักในการทำงานคืออาชกและภรรยาที่จะรีดนมและลงมือทำชีสเองทุกๆวัน แพะที่ให้นมได้แล้วถูกขังไว้ในคอกไม้ยกพื้น ดูแน่นหนาและสะอาดสะอ้าน อาชกจะรีดนมแพะด้วยมือโดยไม่ใช้เครื่องทุ่นแรงหรืออุปกรณ์อะไรช่วย น้ำนมสีขาวขุ่นพุ่งปริ๊ดลงถังเป็นสายครู่เดียวก็เต็มถัง นมสดอุ่นๆจากเต้าแม่แพะจะถูกลำเลียงมาที่โรงทำชีส แม้จะเป็นกิจการเล็กๆที่ทำกันเอง แต่ที่นี่ก็มีความสะอาดและการผลิตที่ได้มาตรฐาน ชีสที่ทำเป็นชีสสดที่ไม่ผ่านการหมักบ่มที่เรียกว่าซอฟต์ชีสหรือชีสนิ่ม รูปร่างเป็นถ้วยตามแบบพิมพ์ เนื้อนุ่มนิ่มและแน่นอนว่ารสชาติเข้มข้น
We don't put mix water and uh, something. Then oh, I, I, want, I want buy with him.
So this is only milk. Right. Okay. So only milk.
Yeah. We need milk quality. When we I pasteurization, then after you make some water, I cannot make cheese. Curd is like a boom.
นมดิบถูกนำไปผ่านความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ วัดอุณหภูมิให้ได้ตามกำหนด นำนมที่ฆ่าเชื้อแล้วมาคลายความร้อนในอ่างใบใหญ่ เอนไซม์ที่ออกฤทธิ์ให้โปรตีนในนมจับตัวเป็นก้อนนั้นนำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส
Yeah.
You get from Germany, France?
Uh, France.
Okay. So they send it to you like
Yeah.
every month?
Uh, no, no, we need uh, two hundred, two hundred, three hundred liter of milk.
Okay.
This.
ส่วนชีสที่เซ็ตตัวได้ที่แล้วก็จะถูกถอดออกจากแม่พิมพ์ วางเรียงกันเพื่อรอนำไปส่งในเมืองต่อไป โรงงานชีสเล็กๆแห่งนี้มีกำลังการผลิต ห้าถึงหก กิโลกรัมต่อวัน เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วมีรายได้สุทธิถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ซึ่งนับว่าเป็นรายได้สูงเกินมาตรฐานในเนปาลมาก อาโชกบอกว่าเขาอยากจะทำให้ได้มากกว่านี้เพราะตลาดและความต้องการการกินชีสแบบนี้มีมากขึ้นทุกวัน ถึงแม้จะมีวัตถุดิบในการทำชีสอย่างนมสดอย่างล้นเหลือ แต่ก็ยังมีความท้าทายอย่างมากสำหรับเนปาลในการก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตชีสแบบที่เราเห็นในยุโรป ความท้าทายที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางและการขนส่งสินค้า ภูมิประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและถนนหนทางที่ส่วนใหญ่ยังเป็นลูกรังเป็นปัญหาใหญ่ ระยะทางเพียงร้อยกิโลเมตรจากที่พักของเราในเมืองหลวงไปที่โรงงานใช้เวลามากกว่า สี่ ชั่วโมง ยังไม่นับรวมหากต้องขนน้ำนมดิบจากที่ความสูงกว่า สามพัน เมตรมายังโรงงานอีก แต่สำหรับคนบุกเบิกวัฒนธรรมชีสของที่นี่บอกว่าเป็นปัญหาที่สามารถฝ่าฟันได้
Excellent, it's flourishing.
Flourishing.
Yeah, it's fun. I mean, it's, it's, it's growing steadily. And we work hard for it, but it's fun. And uh, it's fun to work in Nepal.
Still a lot of uh, room to grow. What is potential? Where you see yourself in the future?
I think the whole world one day will want to eat yak cheese because it's something that doesn't exist, can only be made in the Himalayas. So let's see if we can make that Happened from Nepal.
Uh, business is nice. I am happy because everybody know about the me. I think uh, cheese, just only not cheese, we can produce more milk. In Nepal can develop.
ในดินแดนเทือกเขาสูงที่ทั้งห่างไกลและยากจน พวกเขามีน้ำนมมากมาย ขอเพียงมีโอกาส โอกาสที่จะเปิดรับความรู้และวิธีการใหม่ๆจากอีกมุมของโลก โอกาสที่อวลไปด้วยกลิ่นและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของอาหารจากนมที่เรียกว่าชีส และโอกาสที่จะบอกกับผู้คนว่า ชีสดีๆ ไม่ได้มีเฉพาะในยุโรปเท่านั้นหากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ